ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ เก้าสิบสาม ทุกอย่างกำลังเคลื่อนไปสู่แผนการโค่นล้มเว่ยเหยียน แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกหนักใจและตื่นตระหนก คนที่นอนอยู่ในโลงศพเป็นขุนนางที่ดี และเป็นผู้อาวุโสที่น่านับถือ แต่เขาเสียชีวิตเพราะแผนการโค่นล้มเว่ยเหยียน เส้นทางที่เขาและครอบครัวเลือกนั้นผิดจริงหรือ แม่ทัพตบไหล่เขาอย่างแรง หลี่ฮวายอันมองไปด้านข้าง เห็นเพียงดวงตาเศร้าโศกและแดงก่ำของชายคนนั้น ไต้เท้าหลี่ ท่านต้องการถวายฎีกาแก่ฝ่าบาท เพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับใต้เท้าเฮ่อและทหารที่เสียชีวิตในการรบที่เมืองหลู หลี่ฮวายอันมองดูดวงตาที่จริงใจและเศร้าโศกเหล่านั้น เขาต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะพูดคำว่าย่อมเป็นเช่นนั้น เขามีความรู้สึกผิดหรือไม่ ย่อมมี แต่เขาและตระกูลหลี่ก็ไม่มีทางเลือก มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนอกห้องโถงไว้ทุกข์ เสียงร้องไห้และคำสาปแช่งที่มีเสียงนั้นก็เงียบลง หลี่ฮวายอันเงยหน้าขึ้น และเห็นเซี่ยเจิงเดินมาจากข้างนอกในคืนที่มืดมิด แสงจันทร์เย็นส่องลงใบหน้าของเขา ราวกับว่ามันถูกปกคลุมไปด้วยชั้นน้ำแข็งเย็น ทันทีที่เขามา ทุกคนก็เงียบเสียงโดยไม่รู้ตัว หลี่ฮวายอันเพียงแค่มองไปโดยไม่รู้ตัว แต่ดวงตาของเขาก็บังเอิญสบตากับเซี่ยเจิง ความเยือกเย็นในดวงตาของเขาส่งความเยือกเย็นไปยังแผ่นหลังของเขาทันที ราวกับว่าเขาเป็นเหยื่อที่ตายแล้วในสายตาของหมาป่า เขาบังคับตนเองให้สงบสติอารมณ์ ขมวดคิ้วแล้วมองอีกครั้ง พยายามค้นหาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เซี่ยเจิงก็เดินผ่านเขาไปแล้ว มีคนยื่นธูปที่จุดมาแล้วให้เขา เซี่ยเจิงทับมันมา เขาโค้งคำนับสามครั้งต่อหน้าดวงวิญญาณของเฮ่อจิ้งหยวน ปักธูปลงไปในกระถางหน้าแผ่นจารึกของเฮ่อจิ้งหยวน เขามองขึ้นไปที่แผ่นจารึกของเฮ่อจิ้งหยวน แล้วจากไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ เขามาและจากไปอย่างกระทันหัน แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร หลังจากการร้องไห้และคำสาปที่วิพากษ์วิจารณ์เว่ยเหยียนทุกขัดจังหวะ ไม่มีใครร้องไห้อีกต่อไป รองแม่ทัพจัดให้ผู้คนผลัดกันเฝ้าศพ โดยให้แม่ทัพคนอื่นๆที่เพิ่งเดินทางมาถึงไปพักผ่อนก่อน หลี่ฮาวายอันเดินตามลำพังไปยังที่พักชั่วคราวของเขา โดยนึกถึงสายตาของเซี่ยเจิงเมื่อมองมาที่เขา คิ้วของเขาก็ขมวดโดยไม่รู้ตัว เขารู้อะไรบางอย่างแล้วหรือ เมื่อเดินไปตามทางข้างหน้า เขาเห็นคนที่ดูเหมือนจะรอคอยเป็นเวลานานในศาลาริมน้ำ เขาตกใจเล็กน้อย จากนั้นจึงประสานมือเข้าด้วยกัน โค้งคำนับต่อหน้าเขาและพูดว่า ท่านโห ค่ำคืนนี้เย็นสบายดุจสายน้ำ คืนใสสะอาดบนเสาไม้สีแดงของศาลาริมน้ำ คนในศาลายืนหันหลังและประสานมือ เสื้อคลุมสีเข้มของเขาดูกลมกลืนกับค่ำคืนที่หนาทึบ ใต้เท้าหลี่ คิดหรือยังว่าจะเขียนรายงานไปยังเมืองหลวงเช่นไร เสียงทุ้มดังมาจากศาลาริมน้ำ พัดพาลมยามค่ำคืน เพิ่มความเยือกเย็นเล็กน้อย หลี่ฮวายอันกล่าวด้วยความเคารพ ข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อฝ่าบาทตามความเป็นจริง เขาเป็นผู้ควบคุมกองทัพ และอยู่ในฐานะหูตาของฮ่องเต้ในซีเป่ย เขาจะต้องรายงานความคืบหน้าทั้งหมดของสงครามในแนวหน้า กลับไปยังเมืองหลวงโดยเร็วที่สุด เซียเจิงไขว้มือเอาไว้ด้านหลัง หันกลับไปพร้อมดวงตาหงที่เย็นชาและเฉียบคม ไต่เท้าหลี่ในฐานะผู้ควบคุมสถานการณ์ในกองทัพ และยังอยู่ในฉงโจวในวันนั้น แต่พวกกบฏสามารถออกจากเมืองฉงโจวในเวลากลางคืนได้ เป็นไปได้ไหมว่าไต่เท้าหลี่ก็ต้องถูกตำหนิเช่นกัน หลี่ฮาวายอันรักษาท่าทางอันนอบน้อม แขนเสื้อกว้างๆของเขาห้อยลงมาถึงเข่า ถูกลมทะเลสาบพัดปลิว และเขายังคงดูเหมือนสุภาพบุรุษที่ซื่อสัตย์ เขาพยักหน้าและกล่าวว่า เป็นความจริงที่ข้าบกพร่องในหน้าที่ ข้าจะรายงานต่อฝ่าบาทตามความเป็นจริง และขอให้ฝ่าบาทลงโทษด้วยข้าเช่นกัน มีลมแรงริมทะเลสาบ และทั้งสองเผชิญหน้ากันในระยะสิบจั้ง ผมยาวและอาภรณ์ยาวของพวกเขาปลิวไปตามลมยามค่ำคืน เซียเจิงสูงกว่าหลี่ฮาวายอันครึ่งศีรษะ เพราะอีกฝ่ายโค้งคำนับ และเกือบจะมองต่ำลงไปที่คนตรงหน้าเขา เขาไม่พูดอะไรเป็นเวลานาน โดยใบหน้าที่เย็นชาและเคร่งครัด ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าที่ชัดเจนและเด็ดเดี่ยวนั้น คนอื่นๆไม่สามารถจับอารมณ์ที่เปิดเผยของเขาได้ และเขาก็ไม่สามารถคาดเดาความคิดของอีกฝ่ายได้ แต่ความรู้สึกของการกดขี่ที่หลี่ฮาวายอันรู้สึกไม่ได้ลดลงเลย เขาอดไม่ได้ที่จะมองดูชายหนุ่มที่อยู่ห่างออกไปสิบจั้งอย่างสงบ ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่าเขาเป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจ เมื่อเขาได้รับตำแหน่งโหตั้งแต่วัยเยาว์ ผ่านการรบที่ชงโจว เซียเจิงไม่เคยพ่ายแพ้ ไม่เคยควบคุมความคมของเขา ทุกคนรู้ดีว่าเขาเป็นดาบที่คมที่สุดในต้าอิน และตอนนี้เขาไม่โดดเด่นอีกต่อไป เหมือนก้อนหินบนใบหน้าที่ถูกลมและแสงแดดมานานหลายปี แต่ยังคงสง่างาม เซียเจิงถามว่า ไต่เท้าหลี่ได้ศึกษามามากมาย ท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับศึกแดนใต้มาก่อนหรือไม่ เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนรุ่นเดียวกับคนที่อยู่ข้างหลังเขา แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง หลี่ฮาวายอันมีความรู้สึกกังวลอย่างที่เขาไม่เคยมี เมื่ออยู่ตรงหน้าท่านปู่ของเขา เขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อระงับอารมณ์ขึ้นๆลงๆในใจ และมองดูเซี่ยเจิงอย่างใจเย็น ท่านโหหมายความว่าอย่างไร เซี่ยเจิงกล่าวว่า ข้าอยากจะมอบบทกวีสองบท ให้แต่เท้าหลี่จากศึกแดนใต้ ทหารหาญไม่ประมาท แม่ทัพกลับว่างเปล่า ทหารหาญดังคมอาวุธ นักบุญใช้เป็นทางเลือกสุดท้าย น้ำเสียงเย็นชา และทุกคำก็กระแทกหัวใจของหลี่ฮาวายอันอย่างแรง แม้ว่าเขาจะเดาได้อยู่แล้ว แต่เมื่อเขาได้ยินสิ่งนี้กับหูของตนเอง ม่านตาของหลี่ฮาวายอันก็หดตัวลงทันที เขารู้ทุกอย่างจริงๆ ความรู้สึกผิดและความกลัวว่าตระกูลหลี่จะต้องอับอายไปในชั่วนิรันดร์ หลังจากเปิดเผยความจริงถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ อยู่ในใจของเขา ทำให้หลังของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อทันที เซี่ยเจิงเดินออกจากศาลาริมน้ำ หยุดเล็กน้อยเมื่อเดินผ่านหลี่ฮาวายอัน ข้าหวังว่าไต้เท้าหลี่จะเข้าใจบทกวีศึกแดนใต้นี้ จนเขาเดินจากไปหลี่ฮาวายอันยังคงอยู่ที่นั่นโดยไม่ขยับตัวนับตั้งแต่ปู่ของเขาตัดสินใจผนึกกำลังกับพระนัดดาเพื่อโค่นล้มเว่ยเหยียนเขารู้ดีว่ามีคนจำนวนมากต้องตายแต่เมื่อเทียบกับการโค่นล้มเว่ยเหยียนกวาดล้างราชสำนักและสังหารทหารในเขตซีเปยทุกการปฏิรูปจะไม่มีคนเสียชีวิตได้อย่างไรการจัดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆควรคำนึงถึงบุคคลมาก่อนแล้วค่อยอ้างอิงกฎหมายการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะขึ้นอยู่กับกฎหมาย และบุคคลเป็นสิ่งสุดท้ายหากต้องการโค่นล้มเว่ยเหยียนอย่างสมบูรณ์จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเพื่อฟื้นฟูอำนาจทางการทหารของต้าอินที่ทุจริตเนื่องจากมนุษย์เป็นสิ่งสุดท้ายการเสียสละจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่หลังจากที่เซี่ยเจิงพูดว่านักบุญใช้เป็นทางเลือกสุดท้ายเขาไม่มีความกล้าที่จะโต้แย้งบอกว่าเป็นการช่วยเหลือแคว้นแคว้นด้วยซ้ำจากฉงโจวถึงเมืองหลูเขาติดตามกองทัพไปตลอดทางและรู้ว่าสนามรบนั้นโหดร้ายเพียงใดโดยมีกองศพและเลือดไหลไปทั่วเพื่อที่จะโค่นล้มเว่ยเหยียนพวกเขาได้มีส่วนร่วมของนรกบนดินนี้หลี่ฮาวายอันเอามือปิดหน้าแล้วหัวเราะอย่างเศร้าใจทันทีเขาคิดว่าพวกเขาผิดไปแล้วทันทีเซี่ยเจิงกลับมาที่ลานที่เขาพักอยู่ชั่วคราวเซี่ยสืออีก็รีบมารายงานท่านโหเราได้แอบให้เจ้าซินเข้ามาดูร่างของซุยหยวนฮวายอย่างที่ท่านคาดเอาไว้คนที่เสียชีวิตมิใช่ซุยหยวนฮวายแต่เป็นตัวตายตัวแทนที่ถูกเลี้ยงดูเคียงคู่กับเขาตั้งแต่เด็ก นางหลานเคยเป็นบ่าวรับใช้ใกล้ชิดกับชายารัชทายาทและระมัดระวังหลังจากเหตุเพลิงไหม้ตำหนักตงกง นางเตรียมตัวแทนซุยหยวนฮวายเอาไว้เผื่อไว้ไม่เพียงแต่รูปร่างจะคล้ายแต่ผู้คนในจวนอาจไม่พบความผิดปกตินี้ด้วยซ้ำรอยแผลเป็นบนร่างกายของเขายังถูกตรีตาทีละน้อยด้วยเหน็บเป็นรอยไหม้ตามร่างกายของซุยหยวนฮวายด้วยเพื่อที่จะได้นั่งบัลลังก์มังกรกลับคืนมาซุยหยวนฮวายต้องอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรงเพื่อเปลี่ยนผิวหนังที่ถูกไฟไหม้ทีละน้อยในขณะที่ตัวตายตัวแทนยังคงมีแผลจากเพลิงไหม้เหมือนเดิมท้ายที่สุดแล้วบ่าวรับใช้ของซุยหยวนฮวายต่างเป็นคนของตระกูลหลานล้วนมีชื่อเสียงในด้านความโหดร้ายและรุนแรงดังนั้นบ่าวคนรับใช้อื่นๆในจวนฉางซินอ๋องจึงไม่กล้าไปที่เรือนพักของเขาเขาไม่ค่อยพบเจอผู้คนแม้ว่าเขาจะพบเขาก็มักจะสวมหน้ากากดังนั้นเป็นเวลาหลายปีที่แทบไม่มีใครในจวนฉางซินอ๋องได้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของซุยหยวนฮวายเขาคิดว่านางหลานได้เตรียมตัวตายตัวแทนของซุยหยวนฮวายไว้ตั้งแต่แรกเผื่อว่าวันหนึ่งจะได้ลอกคราบและหนีออกจากเปลือกของเขาและออกจากจวนฉางซินอ๋องเซียเจิงถอดเสื้อคลุมสีเข้มของเขาออกยื่นให้องครักษ์ที่ประตูโดยไม่พูดอะไรสักคำเซียสืออีพูดอย่างระมัดระวังเจ้าซินไปพบสองคนแม่ลูกที่ถูกควบคุมตัวแล้วแล้วบอกว่าพวกเขาไม่ใช่อนุและบุตรชายคนเดียวของซุยหยวนฮวายเช่นกัน เซียเจิงนั่งลงบนหลังโต๊ะลินชาให้ตนเองแล้วพูดว่า ข้ารู้แล้ว สตรีของซุยหยวนฮวายก็คืออี้เฉียนเฉียน เขาไปดูสองแม่ลูกที่ถูกจับมาแล้ว ไม่ใช่อี้เฉียนเฉียนหรือว่าอี้เปาเอ๋อ เขาไม่รู้มาก่อนว่าซุยหยวนฮวายกำลังวางแผนที่จะโจมตีเมืองหลู แต่ตอนนี้ดูเหมือนซุยหยวนฮวายได้เตรียมการแผนจักจั่นลอกคราบนี้เอาไว้เป็นอย่างดี แม้แต่ตัวแทนของอี้เฉียนเฉียนสองแม่ลูกก็จัดเตรียมมาเป็นอย่างดี หากเขามาไม่ทันวันนี้ เมืองหลูก็คงรักษาเอาไว้ไม่ได้ แต่ทันทีที่กำลังเสริมของถังเผยอี้มาถึง กลุ่มกบฏในเมืองก็คงไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นาน แต่ก่อนหน้านั้นคงมีคนตายไปมากมายแล้ว ซุยหยวนฮาวายจะไม่ควบคุมพวกเขา สิ่งที่เขาต้องการก็คือหลังจากที่เมืองหลูถูกทำลาย ความโศกเศร้าจะเกิดขึ้นทุกที่ในเมือง โดยวิธีนี้เท่านั้น เมื่อขุนนางกำลังฟ้องร้องเว่ยเหยียน โศกนาฏกรรมอาจกลายเป็นคมดาบใต้ริมฝีปากของพวกเขา และตอกตะปูเว่ยเหยียนให้ตายในกรณีนี้ คดีนองเลือดนี้สร้างความขุ่นเคืองต่อมนุษย์และเทพเซียน หลังจากคิดเรื่องนี้แล้วคิ้วของเซี่ยเจิงก็ขมวดขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นสีหน้าไม่มีความสุขของเขา เซี่ยสืออีคิดว่าเป็นเพราะซุยหยวนฮาวาย และผู้คนรอบตัวเขาหนีไปแล้ว แล้วก็พูดว่า เซี่ยอีและคนอื่นๆกำลังขุดลึกลงไปในเมืองเพื่อหาคน ข้าน้อยคิดว่าอีกไม่นาน น่าจะพบร่องรอยของคน เมื่อเซี่ยเจิงได้ยินดังนั้นเขาก็สั่ง ให้พวกเขากลับมาก่อน เซี่ยสืออีทำท่างงงวย ท่านโหเพราะเหตุใดหรือขอรับ ดวงตาสีเข้มของเซี่ยเจิง สะท้อนเงาของเทียนสองเล่มบนแท่นทองสำริด ซุยหยวนฮาวายได้ร่วมมือกับตระกูลหลี่แล้ว เจ้าสิยังไม่กลับไป ดังนั้นหากเขาระมัดระวัง ว่าเขาจะไม่ใช่กองกำลังของตระกูลเจ้าเพื่อซ่อนตัว เขาทำได้เพียงไปหาตระกูลหลี่เพื่อหาที่หลบภัยชั่วคราว ถ้าเขาไม่ปรากฏตัวด้วยตนเอง ค้นหาอย่างไรก็ไร้ผล เมื่อเซี่ยสืออีได้ยินสิ่งนี้ เขาก็เข้าใจทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเขาถามว่า ท่านโห ดังนั้นตอนนี้เราทำได้แค่รอหรือขอรับ เซี่ยเจิงไม่ตอบแต่ถามว่า พระชายาฉางซินอ๋องก็สิ้นพระชนม์แล้วเช่นกันถือ เซี่ยสืออีพยักหน้า ศพของผู้ที่ถูกพบในกระโจม พร้อมกับซุยหยวนฮาวายต่างก็ฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายเป็นธรรมดา เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับไปและถูกสอบปากคำ แม่ทัพที่ไล่ล่าสามารถระบุศพว่าเป็นซุยหยวนฮวายได้ ไม่เพียงเพราะเสื้อผ้าหรูหราและรอยไหม้บนร่างกายเขา แต่ยังเป็นเพราะบุคคลที่เสียชีวิตข้างๆเขาก็คือพระชายาฉางซินอ๋อง เมื่อซุยหยวนฮวายหนีออกจากเมืองชงโจว เขาก็พาพระชายาฉางซินอ๋องไปด้วย สันนิษฐานว่าเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะปลอดภัยเมื่อเขาหลบหนี เซียเจิงกล่าวว่า ส่งข่าวนี้ไปยังซุยหยวนชิง เซียสืออีเป็นทหารที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาทหารของเซียเจิง เขาไม่มั่นคงเท่ากับเซียอู่และคนอื่นๆ เขาเกาศีรษะและถามว่า ท่านโห ซุยหยวนชิงเป็นเพียงนักโทษเท่านั้น แม้ว่าเขาอยากแก้แค้นให้มารดาเขา แต่เขาก็หาตัวซุยหยวนฮวายไม่พบ บอกเขาไปจะมีประโยชน์อะไรหรือขอรับ เซียเจิงเพียงพูดว่า ทำตามที่ข้าบอก สิ่งที่เขาพูดกับหลี่ฮวายอันคืนนี้เป็นความตั้งใจ หลี่ฮวายอันไม่รู้ว่าเขารู้มามากเพียงใด เมื่อเขารู้แค่ว่าแผนการของพวกเขาถูกเปิดเผย เขาจะหาวิธีติดต่อกับซุยหยวนฮวายเพื่อหารือเกี่ยวกับการตอบโต้อย่างแน่นอน เพียงแต่ส่งคนไปจับตาดูหลี่ฮวายอัน และรอจนกว่าพวกเขาจะเปิดเผยที่ซ่อนของซุยหยวนฮวาย เซียสืออีกำลังจะจากไปแต่จู่ๆเขาก็นึกถึงเรื่องสำคัญ เขามองไปที่เซี่ยเจิงและพูดอย่างลังเล ท่านโห ข้าน้อยสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของแม่นางฝันมาแล้วเช่นกัน แสงจันทร์ส่งเข้ามาในห้องด้านข้าง ผ่านหน้าต่างมุงลวด และสาดแสงสีเงินลงมาบนพื้น หญิงสาวบนเตียง ผมสีดำสยายกระจายไปทั่วหมอน นางเอียงศีรษะเล็กน้อยและหลับลึก บนเก้าอี้นวมข้างหน้าต่าง มีคนนั่งเงียบๆมาเป็นเวลานาน โดยไม่ทราบสาเหตุ แสงจันทร์ทอดเงายาวอยู่หน้าเตียง เซี่ยเจิงถือผ้าพันแผลของฝานฉางอี้ที่มีคราบเลือดขนาดใหญ่เอาไว้ในมือ เขามองดูร่างนูนใต้ผ้าห่มบางๆอย่างเงียบๆ นางผอมมาก และมีอาการบาดเจ็บนับไม่ถ้วน ทั้งเล็กและก็ใหญ่ ท่าขดตัวนอนตาแข็งเหมือนเสือดาว ที่คอยระมัดระวังเวลาหลับอยู่เสมอ คำพูดของเซี่ยสืออียังคงดังอยู่ในหูของเขา ก่อนหน้านี้กองทัพกบฏกำลังเข้ามาใกล้ แม่นางฝันกลัวว่าเมืองหลวงจะตั้งรับไม่ไหว นางจึงอาสาออกไปนอกเมือง เพื่อท้าทายแม่ทัพกบฏเพื่อชะลอเวลาออกไป ว่ากันว่าแม่นางฝันเรียกตัวเองว่าเมืองฉางอี้ ตามชื่อเมืองซือหยวนแห่งฉางซาน และนางก็เต็มใจจะตาย เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษ กลุ่มกบฏสิบหกคนที่ต่อสู้กับนาง มีทักษะการต่อสู้ที่โหดเหี้ยม พวกเขาดูไม่เหมือนทหาร แม่นางฝันสู้หนึ่งต่อสิบหก พวกมันมีจำนวนมากกว่า จนทำให้แม่นางฝันเกือบตาย ทุกคำพูดตกลงไปในหัวใจของเซี่ยเจิง ทำให้เขาหายใจลำบาก มีอาการเจ็บแปลบและหนักในอกของเขา คอของเขาก็ระคายอย่างมาก เซี่ยเจิงกลัวที่จะรบกวนนาง เขาจึงใช้มือปิดริมฝีปาก ไอสองครั้งก่อนที่จะระงับอาการไอ เมื่อเขาคิดว่านางตั้งใจแน่วแน่ที่จะตายจริงๆ แต่ถ้าเขาไปช้ากว่านี้สักหน่อย นางคงกลายเป็นศพเย็นๆใต้กำแพงเมืองไปแล้ว ทันใดนั้นก็ไม่สามารถระงับความโกรธและความโกรธที่คำรามอยู่ในกระดูกได้ ผ้าพันแผลเปื้อนเลือดที่นางเปลี่ยนเมื่อเปลี่ยนชุดในตะกร้าเสื้อผ้าก็โดดเด่นมากเช่นกัน วันนี้เมื่อเขาเห็นนางเป็นครั้งแรก บาดแผลของนางถูกพันเอาไว้แล้ว และเขายังไม่ได้ข่าวใดๆ หลังจากได้ยินข่าวจากเซี่ยสืออีว่า นางได้ต่อสู้กับทหารหน่วยกล้าตายมากกว่าสิบคนในมือของซุยหยวนฮวาย เขาจึงรู้ว่านางได้ผ่านอะไรมาบ้าง ทหารหน่วยกล้าตายของซุยหยวนฮวายถูกส่งต่อจากรัชทายาทเฉิงเต๋อ หลังจากพระชายารัชทายาทเผาตนเองในตำหนักตงกง ทหารเหล่านั้นก็ปฏิบัติตามคำสั่งของซุยหยวนฮวาย พวกเขาทั้งหมดเป็นปรมาจารย์ระดับสูง และจะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อยู่ภายใต้เงื้อมือของพวกเขา และสามารถรอดชีวิตได้ เซี่ยเจิงรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่โคนฟันของเขา ราวกับว่ามีแมลงและมดกัดอยู่ในหลอดเลือดของเขา เส้นเลือดบนใบหน้าของเขา และแม้แต่ความเจ็บปวดจากรอยแส้แตกบนหลังของเขาก็ไม่มีความสำคัญ การตระหนักว่านางเกือบตายนั้นราวกับฝันร้ายที่หลอกหลอนเขาตลอดวัยเด็กกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเกาะกลุ่มเขาอีกครั้ง ไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปตราบใดที่นางยังมีชีวิตอยู่ ในความมืดเซี่ยเจิงเอามือแตะหน้าผากที่ร้อนของนาง ใบหน้าที่ซีดเซียวของนางเย็นชา และงดงามอย่างไม่อาจอธิบายได้ภายใต้แสงจันทร์ ดวงตาสีเข้มของเขามองไปที่ฝานชางอี้ที่กำลังหลับอยู่ครู่หนึ่ง ไม่รู้ว่านางรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองอย่างน่ากลัวของเขาในขณะนอนหลับหรือไม่ แต่คนในผ้าห่มกลับหดตัวลงด้วยความรู้สึกไม่สบายตัว เซี่ยเจิงช่วยนางจัดผมยุ่งๆเอาไว้ด้านหลังใบหู ปลายนิ้วของเขาอยู่ใกล้แก้มของนางข้างหนึ่ง แล้วก็ว่าเขาต้องการสัมผัส แต่ก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะยับยั้งบางสิ่งบางอย่าง เขาพูดเบาๆว่า ไม่มีใครในโลกนี้ มีสิทธิ์ทำให้เจ้าตาย ฝานฉางอี้ไม่ได้นอนเป็นเวลาสองวันกับหนึ่งคืน หลังจากการเดินทางหนึ่งวัน และการต่อสู้ในสนามรบจนหมดแรง การนอนหลับครั้งนี้เหมือนกับการหมดสติมากกว่าการหลับไป มันเป็นช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้นเมื่อนางตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นอกจากบาดแผลที่ท้องแล้ว วันนี้นางยังรู้สึกเจ็บปวดกล้ามเนื้ออย่างมาก ความเจ็บปวดทำให้นางมีสีหน้าปูดบึ้ง และเมื่อนางขยับตัวแทบจะลุกจากเตียงด้วยตนเองไม่ได้ หมอหญิงอาฮุยมาเปลี่ยนยาให้นาง นางจึงบอกว่าเจ็บหลัง หมอหญิงอาฮุยมองดูรอยฟกช้ำสีม่วงบนร่างกายของนาง แล้วก็พูดอย่างเศร้าใจ ร่างกายของผู้บัญชาการมีเพียงได้รับบาดเจ็บจากคมดาบคมขวานเท่านั้น แต่ด้านหลังของท่านยังเป็นรอยฟกช้ำอีกด้วย ข้าจะใส่ยารักษาอาการฟกช้ำและอาการบวมให้ท่าน ฝานฉางอี้ขอบคุณนาง ตอนอยู่ในสนามรบ นางถูกบังคับให้ตกลงจากหลังม้า โดยทหารหน่วยกล้าตายเหล่านั้น นางกลิ้งตัวไปหลายครั้ง ในระหว่างนั้นยังต้องหลบหอกและขวานที่พุ่งตรงมาที่นาง พอมาวันนี้รอยฟกช้ำเหล่านั้นจึงดูน่ากลัวนัก เพื่อให้อาหุยได้ใส่ยาได้ง่ายขึ้น ฝานฉางอี้จึงถอดเสื้อคลุมของนางออก นั่งบนเก้าอี้ทรงกลม เอนตัวลงบนโต๊ะครึ่งหนึ่ง บาดแผลที่หน้าท้องของนางไม่ลึก และถึงแม้จะไม่สร้างความเสียหายให้กับอวัยวะภายใน แต่แผลที่ยาวมากจนเกือบถึงเอวของนาง โชคดีที่แขนที่บาดเจ็บของนางก็อยู่ด้านเดียวกัน เวลานอนจึงตะแคงไปอีกทางได้ อาหวยช่วยนางขยับผมสีดำของนางไปด้านข้าง นางหยิบน้ำมันออกมา และนวดบริเวณที่ช้ำบนหลังของนางทีละน้อย จนกระทั่งดวงตาของนางเปลี่ยนเป็นสีแดง สีผิวของฝานฉางอี้อบอุ่นและขาว เนื่องจากอาการบาดเจ็บ นางเสียเลือดไปเล็กน้อย และรอยฟกช้ำบาดแผลเหล่านั้นก็ดูเด่นชัดเป็นพิเศษ เมื่อน้ำตาหยดลงบนหลังของฝานฉางอี้ นางก็หันกลับมาด้วยความสับสน มองดูเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่มีดวงตาสีแดงแล้วก็กระต่าย แล้วก็ถามว่า มีอะไรหรือ อาหุยใช้แขนเสื้อเช็ดตาอย่างเชื่องช้า และสัมผัสด้วยเสียงสะอื้น ผู้บัญชาการคงจะเจ็บมากใช่หรือไม่ เมื่อตระหนักได้ว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆรู้สึกเจ็บปวดแทนตัวนางฝานฉางอี้ก็สะดุ้งเล็กน้อย จากนั้นจึงยิ้มและพูดว่า จริงๆแล้วมันไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้น นางเอนตัวกลับไปที่โต๊ะ มุมปากที่ยิ้มแย้มของนางก็ค่อยๆเม้มกลับเป็นส่วนโค้ง และไม่เจ็บได้อย่างไร นางเคยฝึกศิลปะการต่อสู้กับบิดาของนางและบางครั้งก็ทำร้ายตนเอง นางบอกว่ามันไม่เจ็บ และมารดาของนางก็ดุนางเบาๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะเกิดขึ้นเมื่อวาน แต่นางไม่มีบิดามารดาอีกต่อไป และไม่มีใครในโลกนี้ที่ให้นางสามารถร้องไห้ได้ด้วยความเจ็บปวด โดยไม่สนกฎเกณฑ์ใดๆเมื่อนางได้รับบาดเจ็บ หลังจากที่อาฮุยนวดน้ำมันยาบนรอยฟกช้ำบนหลังของนางเงียบๆ นางก็พูดว่า เอ๊ะ ผู้บัญชาการตรงนี้ก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน นางเช็ดมือที่จุ่มลงในน้ำมันยาที่หลังคอของฝานฉางอี้และบนไหล่ และนางก็พูดว่า เป็นรอยแดง ฝานฉางอี้ไม่สนใจ บางทีอาจถูกก้อนหินกระแทกตอนตกจากหลังม้า อาหุยจ้องมองรอยฟกช้ำขนาดเล็ก รอยฟกช้ำอื่นๆในร่างกายของผู้บัญชาการฝานล้วนเป็นสีดำหรือว่าสีม่วง แต่บาดแผลทั้งสองนี้เป็นสีแดง ราวกับเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานนี้ เนื่องจากบิดาของนางเป็นแพทย์ทหาร นางจึงได้สัมผัสกับทักษะการทางแพทย์ตั้งแต่เด็ก ครั้งหนึ่งนางเห็นรอยแดงคล้ายๆกันบนคอของหญิงสาววัยแรกแย้มที่มาจากที่โรงหมอ เมื่อหญิงสาววัยแรกแย้มเห็นนางจ้องมอง ก็เอาผ้าเช็ดหน้าผ้าไหมปิด แล้วก็หัวเราะคิกคัก มารดาของนางมองเห็นจึงดุนางด้วยน้ำเสียงเย็นชา ต่อมานางบอกว่าพวกนางไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี บอกนางว่าอย่าติดต่อกับพวกนางมากเกินไป อาหุยถามมารดาของนางว่าผู้หญิงที่มีรอยแดงที่คอบาดเจ็บหรือไม่ แต่มารดาของนางตำหนินางอย่างรุนแรง โดยบอกว่าเป็นสตรีควรมีความละอายใจ อาหุยยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่นางแอบเดาว่ามันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน แต่ก็มีรอยแดงแบบนั้นที่หลังคอของผู้บัญชาการด้วย อาหุยครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถคิดผลลัพธ์ใดๆได้ นางเพียงแต่แอบคิดว่ารอยแดงบนร่างกายของผู้บัญชาการฝานเกิดจากสนามรบ และพวกมันต่างจากรอยแดงบนตัวผู้หญิงเหล่านั้น ฝานฉางอี้ไม่รู้เรื่องนี้ อาหุยจึงนำโจ๊กเนื้อไม่ติดมันมาให้เป็นอาหารมื้อกลางวัน แพทย์ทหารบอกว่านางไม่ได้กินข้าวเป็นเวลานาน ในตอนนี้นางไม่ควรทานอาหารมากเกินไป จำเป็นต้องทานอาหารมื้อเล็กบ่อยๆ ฝานฉางอี้ไม่ได้รู้สึกหิวมากนักในตอนแรก แต่หลังจากกินโจ๊กชามเนื้อหนึ่งชาม นางกลับไม่รู้สึกอิ่ม เหมือนสุนัขตัวหนึ่งกำลังรออาหาร คิ้วของอาหุยกระตุก ท่านพ่อบอกว่าผู้บัญชาการกินโจ๊กได้แค่ชามเดียวเท่านั้น ฝานฉางอี้ไม่อยากทำให้เด็กผู้หญิงเล็กเช่นนางต้องลำบากใจ หลังจากยื่นชามเปล่าให้อาหุย นางก็ถามหาเสี่ยวอู่ น้องชายของข้าเป็นอย่างไรบ้าง อาหุยกล่าวว่าเขายังไม่ฟื้น แต่เมื่อข้าป้อนยาให้เขาเมื่อเช้านี้ เขากลืนมันไปโดยไม่รู้ตัว ท่านพ่อบอกว่าเมื่อเขากินยาได้ ก็แสดงว่ารักษาชีวิตของเขาไว้ได้แล้ว นี่อาจเป็นข่าวที่ดีที่สุดสำหรับฝานฉางอี้ในช่วงสองวันที่ผ่านมา นางยืนขึ้นโดยจับเสาเตียงเอาไว้ ข้าจะไปพบเขา อาหุยรีบเข้ามาช่วยนาง ผู้บัญชาการท่านยังบาดเจ็บสาหัสอยู่ ท่านพ่อบอกว่าผู้บัญชาการจะต้องพักฟื้นอยู่บนเตียงสักสองสามวันจึงจะฟื้นตัวได้ ฝานชางอี้พูดเพียงว่า ร่างกายของข้าผิวหยาบเนื้อหนา ดังนั้นมันจึงไม่สำคัญหรอก ฝานชางอี้สูงกว่าสตรีทั่วไป และอาหุยจึงเตี้ยกว่านางมากกว่าครึ่งศีรษะ เมื่อนางยืนขึ้นอาหุยก็มองเห็นคางที่งดงามของทั้งด้านข้างศีรษะ แสงแดดยามบ่ายสองส่องไปที่ใบหน้าด้านข้าง ที่ยังคงซีดเนื่องจากอาการบาดเจ็บสาหัส และขนเส้นเล็กๆก็มองเห็นได้อย่างชัดเจน ใบหน้าของอาหุยเปลี่ยนเป็นสีแดง และนางก็แลบลิ้นออกมาและพูดว่า ผู้บัญชาการไม่ใช่คนผิวหยาบ ท่านเป็นสตรีที่งดงามที่สุดที่ข้าเคยเห็น ครั้งหนึ่งนางเคยเห็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งในลานจวนของเจ้าเมือง ใบของมันแหลมคมและแข็ง เหมือนต้นเหล็กขนาดใหญ่ แต่ดอกที่บานนั้นกลับเป็นสีขาวดังหิมะ อยู่กลางป้องดาบ เป็นกลุ่มใหญ่สวยงามจนน่าทึ่ง บ่าวรับใช้ในบ้านต้องการเก็บดอกไม้นั้น แต่ดอกไม้ถูกใบดาบกั้นเอาไว้ จึงหยิบไม่ได้ง่ายๆ เมื่อเห็นอาการบาดเจ็บทั่วร่างกายของนาง นางช่วยทายาให้ แต่ตัวนางกลับสั่นด้วยความกลัว เมื่อเห็นฝานช้างอี้ปลอบใจนาง อาหวยจึงนึกถึงกล้วยไม้ที่มีใบคล้ายดาบ นางคิดว่ามีเพียงวีรบุรุษแบบในหนังสือเท่านั้น ที่คู่ควรกับสตรีเช่นผู้บัญชาการฝาน เสี่ยอูยังไม่ได้สติ หลังจากที่ฝานช้างอี้ไปพบเขา นางได้ถามแพทย์ทหาร เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเสี่ยอู แพทย์ทหารกล่าวว่ามันไม่ง่ายเลย ที่จะช่วยชีวิตเขาหลังจากได้รับบาดเจ็บ เขาถูกแทงที่แขนซ้าย แม้ว่าแขนจะยังอยู่ที่เดิม แต่กระดูกที่อยู่ข้างในก็เสียหายหมดแล้ว แม้ว่าอาการบาดเจ็บจะหายดี แต่มือข้างนั้นก็ไร้ประโยชน์ ฝานช้างอี้มองไปที่ชายหนุ่มบนเตียง รู้สึกเศร้าใจเมื่อนึกถึงสถานการณ์ที่เป็นอันตรายในวันนั้น และวิธีที่เขาพาตนเองออกมา แต่เขาถูกแทงหลายครั้ง และโชคดีที่สามารถช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ ฝานช้างอี้พูดด้วยดวงตาสีแดงเล็กน้อย ตราบใดที่ช่วยชีวิตคนไว้ได้ แค่นั้นก็ดีแล้ว นางกลัวแพทย์ทหารจะมีกำลังใจคนไม่พอ และเซียอู่จึงไม่ได้รับการดูแลดีๆ ดังนั้นนางจึงต้องการเรียกคนสองคนจากกองทัพให้มาช่วยดูแล อย่างไรก็ตามอาหุยบอกว่ามีคนมาเฝ้าเซียอู่แล้ว เมื่อคืนนางเห็นหน้าตาเขาไม่คุ้นเคย จึงถามไปสองสามข้อ อีกฝ่ายบอกว่าเขาเป็นพี่น้องของเซียอู่ในกองทัพ ฝานช้างอี้นึกถึงเซี่ยเจิงทันที เขามาที่เมืองหลู่แล้ว และองครักษ์ส่วนตัวของเขาก็ต้องติดตามเขามา คนที่มาเฝ้าเซียอู่เมื่อคืนนี้อาจเป็นบรรดาพี่น้อง หลังจากรู้ว่าชีวิตของเซียอู่ไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายฝานช้างอี้ก็มีเวลาในการทบทวน ถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช้าๆ จริงๆแล้วนางไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นเซี่ยเจิงในเมืองหลู หลังจากที่ตระกูลหลี่และเว่ยเหยียนเริ่มแข่งขันกันเพื่อชิงอำนาจทางทหารของฉงโจวและจี้โจว เขาก็ไปที่เมืองคังโดยอ้างว่าต้องการจับกลุ่มกบฏที่เหลืออยู่ และจะไม่ได้กลับมาอีกเลย จากเมืองคังถึงเมืองหลูไกลมากกว่าไปฉงโจว ถ้าเขามาที่นี่ได้ในระยะเวลาอันสั้น กองทัพของเขาคงมาถึงที่นี่ตั้งแต่แรกแล้ว เขาได้รับข่าวล่วงหน้า หรือว่าเกิดอะไรขึ้นที่เมืองหลู ฝานฉางอี้รู้สึกงุนงง เขาหมายถึงอะไรกับคำพูดเยาะเย้ย และวาจาหยาบคายของเขา เมื่อเขาได้ยินตัวนางเรียกเขาว่าท่านโห เมื่อนึกถึงท่าทางที่เขามองนางก่อนจะจากไป ฝานฉางอี้ก็รู้สึกอึดอัดมากยิ่งขึ้น นางบังคับตนเองให้หยุดคิด ไม่เช่นนั้นนางคงคิดถึงแต่เซี่ยเจิง จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ